ท่านคณบดีครับเกี่ยวเรื่องจรรยาบรรณของสื่อครับอยากให้ท่านได้แนวคิดนิดนึงครับ
คือเราปัจจุบันนี้คำว่าจรรยาบรรณเนี่ยก็ใช้กันเยอะมากเลยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยทุกอาชีพมีจรรยาบรรณหมด มันแปลว่าจริยธรรมที่ดีหรือสิ่งที่ควรปฏิบัติของแต่ละอาชีพนะครับ โดยเฉพาะของสื่อเองผมว่าจรรยาบรรณของสื่อเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะว่าเราทำงานเกี่ยวกับมวลชนนะการนำเสนอเรื่องราวต่างๆ เราก็จะต้องมองถึง คนส่วนใหญ่เป็นหลักนะฮะไม่ว่าจะเป็นการนำเสนอทั้งเรื่องภาพหรือเสียงหรืออะไรก็แล้วแต่ ดังนั้นสิ่งที่ควรปฏิบัติของ จรรยาบรรณก็คือกลุ่มวิชาชีพของเราเองเนี่ยควรจะต้องมาคุยกันนะว่าสิ่งไหนที่เราควรที่จะนำเสนอ สิ่งใดที่ไม่ควรนำเสนอ สิ่งใดที่นำเสนอแล้วทำให้อาชีพของเราเนี่ยมันด้อยคุณค่าลงขาดความน่าเชื่อถือนะตรงนี้นะเพราะว่าเราต้องยอมรับนะว่าสื่อในอดีตที่ผ่านมาเราเป็นฐานันดรที่ 4 เป็นสิ่งที่สังคมเขายกย่องว่าเราเป็นปากเสียงของประชาชนนะทำเพื่อประชาชนนะฮะแล้วก็ไม่หวังผลตอบแทน เพราะฉะนั้นสื่อในปัจจุบันนี้ผมก็อยากให้เป็น เหมือนกับสื่อในอดีตที่ผ่านมานะครับ ว่าเรามองจริยธรรมจรรยาบรรณว่าเป็นสิ่งที่สำคัญและยึดถือปฏิบัติ เราจะทำให้อาชีพของเรานั้นเนี่ยเจริญรุ่งเรือง แล้วก็ทำให้สังคมเราดีขึ้น โดยเฉพาะสังคมไทยนะเพราะว่าผมมองว่า มันมีปัญหาเรื่องสื่อในปัจจุบันนี้คงทราบกันดีนะฮะก็อยากจะให้สื่อทุกคนเป็นสื่อดี เป็นสื่อใหม่ เป็นสื่อน้ำดีที่จะช่วยให้สังคมเราดีขึ้นครับ
ท่านคณบดีครับรบกวนท่านแนะนำชื่อนามสกุลแล้วก็หน่วยงานที่ท่านอยู่ด้วยครับ
ครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรจำเริญคังคศรีนะครับ เป็นรองคณบดีฝ่ายบริหารของคณะนิเทศศาสตร์ เป็นคณะนิเทศศาสตร์แห่งแรกของมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศครับ
ขอบคุณมากครับท่านครับ
ขอบคุณครับ